สุภาษิตบทที่18ข้อที่19ความว่าดังนี้พี่น้องที่หมางใจ ก็ยากจะปรองดอง ยิ่งกว่าการยึดเมืองที่เข้มแข็ง และการทะเลาะวิวาทเป็นเหมือนดานที่ป้อมปราการ ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า พี่น้อง ถ้าทะเลาะกัน ก็คืนดีกันยาก การที่จะไปยึดเมืองก็ยังง่ายกว่าที่จะทำให้พี่น้องกลับมาคืนดีกัน เราเคยทะเลาะกับพี่น้องไหม เคยใช่ไหมครับ ยิ่งโตขึ้นมากเท่าไหร่พอทะเลาะกันยิ่งคืนดีกันยากมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเป็นเด็กเล็กๆแป๊บเดียวก็คืนดีกันแต่ถ้ายิ่งโตมากเท่าไหร่เนี่ยการคืนดีกันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ในพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนเราบอกว่าพี่น้องถ้าทะเลาะกันแล้ว คืนดีกันยาก เหมือนกับ การที่จะไปยึดเมือง เมืองไม่ใช่เมืองธรรมดาแต่เมืองที่เข้มแข็งเมืองที่กำแพงเข้มแข็งมีการป้องกันเข้มแข็ง ยากเหลือเกินที่การที่เราจะไปยึดเมืองเมืองนั้นได้เพราะว่าเมืองนั้นแข็งแรงเหลือเกินมี ป้อมปราการที่แข็งแรงเหลือเกิน แล้วก็เปรียบอีกอันหนึ่งก็คือว่าการทะเลาะวิวาทก็มีเปรียบเสมือนกับดานที่ประตู ป้อมปราการ ที่ป้อมปราการจะมีประตูแล้วก็พอเขาปิดประตูแล้วเนี่ยเขาจะเอา ไม้อันนึงมาค้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้ ข้าศึกบุกเข้ามาได้ถ้าเคยเห็นดูในหนังสงครามในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาไม้ทุ่นใหญ่ๆแล้วก็ ชนกระทั่งชนประตูชนประตูแต่มันก็ไม่เปิดสักทีเพราะว่ามันมีดานที่เป็นไม้แข็งๆเนี่ยไม้ชิ้นใหญ่ๆขวางอยู่ หมายความว่าการทะเลาะเนี่ยมันขวางไม่ให้ประตูแห่งความสัมพันธ์เปิดออก พระคัมภีร์ตอนนี้เตือนอะไรเราพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่าพี่น้อง ถ้าทะเลาะกันแล้ว คืนดีกันมันยากนักหนา ทะเลาะกันถ้าปล่อยให้การทะเลาะเริ่มต้นแล้วลุกลามไป มันจะเป็นเหมือนกับดานประตูไอ้ตัวล็อกประตูไม่ให้ประตูเปิดความสัมพันธ์มันจะเปิดยากนักหนา เมื่อรู้เช่นนี้แล้วเราควรจะทำอย่างไร เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จงพยายามอย่างสุดความสามารถที่ เรากับพี่น้องของเราจะไม่ทะเลาะกัน จะไม่หมางใจกันเพราะอะไรเพราะว่า เวลาซ่อมไอ้ของที่มันแตกร้าวเนี่ยทำได้ยาก แต่วิธีง่ายกว่านั้นก็คือว่าป้องกันอย่าให้มันแตกอย่าให้มันร้าว ในเมื่อการที่จะทำให้พี่น้องคืนดีมันยากเหลือเกินยากยิ่งกว่ายึดเมืองซะอีกในเมื่อการทะเลาะกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ กลอนประตูอันใหญ่โตมโหฬารที่ปิดไม่ให้ประตูแห่งความสัมพันธ์เปิดได้ เมื่อเรารู้เช่นนี้เราควรจะฉลาดพอที่จะไม่ทำให้เกิดการหมางใจกัน ในระหว่างพี่น้อง หรือว่าทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในระหว่างพี่น้อง ถ้าเรารู้ว่า โอ้ ไอ ทีวีเครื่องนี้เนี่ยมันซ่อมยากมากเลย ซ่อมแพงมากต้องเสียเงิน 100,000 บาทที่จะซ่อมมันแพงเหลือเกินแต่เราก็รักทีวีเครื่องนี้มาก อยากให้มันมีอยู่วิธีป้องกันก็คือว่าอย่าให้มันพังใช่ไหมครับต้องดูแลมันดีๆ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนเพื่อจะไปซ่อมมัน ในทำนองเดียวกันในเมื่อเรารู้ว่าความหมางใจระหว่างพี่น้องทั้งพี่น้องในครอบครัวของเรารวมทั้งพี่น้องในพระคริสต์ เวลาหมางใจกันบาดหมางกันแล้วเนี่ยมันเวลาซ่อมเนี่ยต้องใช้ ราคา แพงจ่ายเวลาราคาทั้งกำลังใจทั้งเวลาใช้อะไรต่างๆกว่าจะซ่อมให้ดีเหมือนเดิมมันยากเหลือเกินดังนั้นเป็นการฉลาดเหลือเกินที่จะ คอยระมัดระวังคอยทนุถนอมไม่ให้ เกิดการทะเลาะวิวาทหรือการบาดหมางน้ำใจซึ่งกันและกัน ในพระคัมภีร์มีตัวอย่างชัดเจนหลายต่อหลายคู่ที่พี่น้องบาดหมางกันและก็ ฆ่ากัน มีพี่น้องคู่ไหนบ้างที่ฆ่ากันจำได้ไหมครับ คาอินกับ อาเบล พี่น้องคู่แรกที่ฆ่ากันใช่ไหมครับใครฆ่าใครนะครับ คาอินผู้พี่เนี่ยฆ่าน้องเพราะว่าอิจฉาน้องเพราะพระเจ้าอวยพรน้องรักน้องมากกว่าเขาเขาก็เลยอิจฉาก็เลยฆ่าน้อง มีอีกคู่หนึ่งเป็นลูกของกษัตริย์ดาวิด ชื่อว่าอัมโมนกับอับซาโลมอันนี้ก็ทะเลาะกัน มีคนหนึ่งไปทำสิ่งที่ไม่ดี อีกคนหนึ่งก็เลยมาฆ่าเขาเสีย มีอีก คู่หนึ่งก็คือเอซาวกับยาโคบ เอซาวกับยาโคบ น้องไปแย่งสิทธิบุตรหัวปีของพี่พี่ก็เลยแค้นจะฆ่าน้องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วต้องใช้เวลานานอีกนับ10 ปีกว่าพี่น้องคู่นี้จะคืนดีกันขอบคุณพระเจ้าคู่นี้ไม่ถึงตาย ในที่สุดก็คืนดีกันได้แต่ว่ากว่าจะคืนดีได้ใช้เวลานานเหลือเกิน มีพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือโยเซฟกับพี่ของเขา10 คน พี่อิจฉาน้องก็เลยจะฆ่าน้องให้ตาย ต่อมาเปลี่ยนใจก็เลยขายไปเป็นทาสในอียิปต์ กว่าจะคืนดีกันใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะคืนดีกันได้ วันนี้เรารู้ความจริงแล้วโอ้เวลาพี่น้องทะเลาะกันบาดหมางกันมันซ่อมยากเหลือเกินมันใช้เวลานานเหลือเกินดังนั้นเวลาอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเริ่มก่อตัวของความบาดหมางความไม่เข้าใจความทะเลาะกันรีบจัดการซะก่อน ไม้ขีดเมื่อจุดขึ้นมาหนึ่งก้านดับง่ายไหมครับ ง่ายนิดเดียวผู้เป่ามันก็ดับแล้วเอาไปจุ่มน้ำมันก็ดับแล้วไม้ขีดก้านเดียวแต่ถ้าปล่อยไม้ขีดนี้ลุกลามให้มันเริ่มเผาป่าให้มันเผาบ้านเผากลายเป็นไฟใหญ่โตอันนี้ต้องใช้รถดับเพลิงจำนวนหลายร้อยคันถึงจะมาดับได้ดังนั้นเรารีบดับไม้ขีดก่อนตอนที่มันเป็นแท่งเดียวจะดีกว่าเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าทะเลาะกันถ้าบาดหมางกันแล้วมันซ่อมยากซ่อมแพงเหลือเกินดังนั้นรีบป้องกันการบาดหมางการทะเลาะวิวาทตั้งแต่ที่ยังทำได้เถิดก็เป็นเรื่องราวในสุภาษิตบทที่18ข้อที่19